มึงต้องแยกแบบนี้ก่อนนะ การเลียเจ้านายกับทำงานถูกใจเจ้านายเป็นเรื่องคนละเรื่องเลย พี่เองเนี่ยก็คือคนหนึ่งนะที่ครั้งในอดีตเนี่ยตอนที่ทำงานกับไอเฮียนะพี่อะทำงานถูกใจเขามากเลยเนาะใน part ของการขายการตลาด แต่บาง part เนาะที่พี่เนี่ยไปแบบจัดการหน้างานเนี่ยพี่ทำได้ไม่ดี ก็จะมีคนที่อยู่หน้างานที่เขาทำได้ดีกว่าใช่ป่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้รายงานไปพอมันไม่ได้รายงานไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเจ้านายเขาไม่เห็นเขาไม่ได้มาอยู่หน้างานด้วย พี่เนี่ยก็จะต้องช่วยให้มันอะรายงานให้ได้เพราะพี่บอกว่าเออมึงรายงานดิแม่งกลับมาด่าพี่ว่าพี่อ่ะนี่ไงมึงประจบสอพอไงมึงเลียเจ้านายไงกูไม่ใช่นะเว้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มึงอ่ะต้องแจ้งให้เขาทราบ เพราะถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยบริษัทต้องรับผิดชอบไม่ใช่มึงนะอะไรเงี้ยวันนั้นก็ปรับคุยกันทำความเข้าใจกันเออวันนั้นอ่ะฝ่ายหน้างานอ่ะมันก็เลยถึงเข้าใจพี่ว่าแบบอ๋อจริง ๆ แล้วอ่ะเราแค่บอกเขาเขารับรู้รับทราบอะไรแล้วเป็นเรื่องของเขาเพราะงั้นแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เนี่ยถ้ามึงไปทำงานกับองค์กรไหนเนี่ยมึงดูก่อนเลยไอคนเนี้ยมันเป็นลูกรักเพราะมันเรียนหรือเพราะว่ามันทำงานเก่ง แล้วมึงอ่ะที่เขาไม่เห็นอ่ะเพราะว่าอะไรมึงก็เอาตรงเนี้ยมาปรับนึกออกป่ะเหมือนกับไอทีมหน้างานพี่ที่หลังๆมันก็กลายเป็นลูกรักของหัวหน้าได้เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะหัวหน้าพี่ก็เห็นแล้วว่ามันทำอะไรได้ดีนึกออกไหม